การสัประยุทธ์ด่านเสวียนหวง หลังจากเซียวเหยียนออกจากพิภพกู่และกลับถึงหอดาวตกได้รับการแจ้งข่าวจากเย่าเหล่าว่า ตอนนี้ภูมิภาคพายัพเกิดเรื่องโดยให้เสี่ยวอีเซียนชิงหลิงและเซียนยุทธเทียนหัวมุ่งหน้าไปแล้ว เย่าเหล่าได้บอกเซียวเหยียนว่าตอนนี้พรรคสิงห์โลก ซึ่งเป็นพรรค10อันดับต้นในภูมิภาคได้เข้ายึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคพายัพโดยเบื้องหลังของการยึดครองเหล่านี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตำหนักเจตภูต การเคลื่อนไหวครั้งนี้ของตำหนักเจตภูตน่าจะมีเจตนาอยู่ที่การรวบรวมดวงวิญญาณทุกพื้นที่พระสิงห์ไปถึงก่อให้เกิดการเสียชีวิตของผู้คนมากมาย และตำหนักเจตภูตก็ได้รับดวงวิญญาณไปจำนวนมากเช่นกัน โดยทั้งเย่าเหลาและเสี่ยวเหยียนก็ไม่อาจรู้เจตนาที่แท้จริงว่าตำหนักเจตภูตจะรวบรวมดวงไปด้วยเหตุผลอะไร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภาคีเหยียนภายใต้การนำของราชินีเหมยตู้ซากลายเป็นกลุ่มอิทธิพล3อันดับต้นของภูมิภาคพายัพซึ่งสามารถรับมือกับพรรคสิงห์โลกได้แต่เพราะพรรคสิงห์ยมโลกได้รับการสนับสนุนกองกำลังจากตำหนักเจตภูตตอนนี้ภาคีเหยียนซึ่งกำลังถอยร่นกลับไปที่อาณาจักรกระเจียมา ในการเตรียมการเดินทางไปช่วยเหลือภาคีเหยียนเย่าเหลาได้สร้างรูหนอนเพื่อใช้เดินทางจากทวีปมัชฉิมไปยังภูมิภาคพายัพและเตรียมผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธ5ดาวเพื่อเดินทางไปด้วยหลังจากการระดมผลของเย่าเหล่า ในฐานะนักปรุงโอสถที่จะให้ผลตอบแทนคือโอสถระดับ8จำนวน3เม็ดทำให้สามารถระดมผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธกว่า20คนรวมกับผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธของหอดาวตกอีกกว่า10คนทำให้กองทัพนี้มีเซียนยุทธจำนวนกว่า30คนเดินทางไปภูมิภาคพายัพในครั้งนี้ ในด้านกำลังรบของภาคีเหยียนภายใต้การนำทัพของราชินีเหมยตู้ซามีผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธเพียงแค่กว่า10คนในขณะที่กองทัพพรรคสิงห์โลกนำทัพโดยซือเทียนมีเซียนยุทธกว่า30คนในจำนวนนี้มีเซียนยุทธ8ดาว4คนและเซียนยุทธ6ดาว4คนทำให้ฝ่ายภาคีเหยียนตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด เป้าหมายของตำหนักเจตภูตในครั้งนี้นอกจากต้องการรวบรวมดวงวิญญาณเพื่อแผนการบางอย่างยังมีเจตนาที่จะจับกลุ่มสมาชิกตระกูลเซียวกลับไปตระกูลหุ่นด้วย การประจันหน้าระหว่างภาคีเหยียนกับพรรคสิงห์ยมโลกราชินีเหมยตู้ซาสั่งระดมยิงเกาทันยักย้ายเพื่อสัตว์กั้นทับหน้าที่อยู่บนพื้นดินของพรรคสิงห์ยมโลกในขณะที่ซือเทียนสั่งกองทัพบนฟ้าเริ่มตีขนาบกำแพงเมืองกองทัพกว่า100คนของซือเทียนนี้มีระดับเซียนยุทธกว่า30คนที่เหลือเป็นปรมาจารย์ยุทธแล้วเริ่มโจมตีกำแพงเทืองและม่านพลังด้วยการผนึกสัตว์อสูรขนาดมหึมาทำให้กำแพงเมืองและม่านพลังแตกทลาย หลังการแตกทลายของม่านพลังราชินีเหมยตูซาส่งเซียวเซียวน้อย ให้เสี่ยวอีเซียนเพื่อให้นางปกป้องในระหว่างที่นางจะสับประยุทธ์กับซือเทียนในเวลานั้นเหล่าเซียนยุทธจากพรรคสิงห์โลกเริ่มล้อมวงเข้ามาและยังมุ่งเป้าไปที่เสี่ยวอีเซียนและเสี่ยวเซียวน้อยทันใดนั้นเซียนยุทธเทียนหัวและชิงหลิงเข้ามาสกัดและเปิดทางให้เสี่ยวอีเซียนแต่สุดท้ายโดนเซียนยุทธ6ดาว2คนฝ่ายตรงข้ามขณะโจมตีนางจึงส่งเซียวเซียวให้เสี่ยวหลี่แต่ไม่ทันที่จะถึงมือเสี่ยวหลี่ผู้อาวุโสคนนั้นสามารถจับเสี่ยวเซียวน้อยไว้ได้และตั้งท่าจะลงมือกับ เชียวซิวเชียวน้อย ทันใดนั้นมีพลังสายหนึ่งเข้าโจมตีผู้อาวุโสคนนั้นอย่างรุนแรงทำให้ผู้อาวุโสคนนั้นระเบิดตายทันทีพร้อมยื่นมือไปอุ้มเซียวเซียวน้อยไว้ทันทีการปรากฏตัวของเซียวเหยียนพร้อมกล่าวขออภัยมาช้าหลังจากนั้นส่งสัญญาณให้กองทัพของตนเข้าปะทะกับกองทัพศัตรูทันที เซียวเหยียนตอบโต้การโจมตีของซือเทียนประมุขพรรคสิงห์ด้วยหัตถ์อัคคีทำให้เซียวเทียนตายทันทีด้วยเพียงฝ่ามือเดียวพร้อมประกาศเรียกให้จอมฟ้าที่9ปรากฏตัวออกมาเมื่อจอมฟ้าที่9ปรากฏตัวพร้อมลงมือฟาดฝ่ามือไปทางเซียวเหยียนแต่ปรากฏว่าฝ่ามือนั่นทำอะไรเซียวเหยียนไม่ได้เลยเพราะตอนนี้เซียวเหยียนมีพลังฝีมือระดับเซียนยุทธ8ดาวขั้นสุดบวกกับภูษาราชินีและชุดเกราะเกร็ดหงมังกรทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลตรงกันข้ามจอมฟ้าที่9กลับถูกเซียวเหยียนสังหารด้วยฝ่ามือมหาเทวะ ก่อนจอมฟ้าที่9สิ้นใจได้ตะโกนร้องเรียกจอมฟ้าที่4พี่4ช่วยข้าด้วยทันใดนั้นจอมฟ้าที่4หรือเซียนยุทธเสวียนเหอเซียนยุทธ9ดาวขั้นสุดห่างจากระดับเทพยุทธแค่เพียงก้าวเดียวผู้ใช้เคล็ดวิชาแปรโลหิตปรากฏตัวพร้อมใช้พลังผนึกเป็นมังกรโลหิตเข้าโจมตีเซียวเหยียนก่อนจอมฟ้าที่4จะหันมาลงมือสังหารซือเทียนตายด้วยหนึ่ง ฝ่ามือ จอมฟ้าที่4ใช้เคล็ดวิชาแปรโลหิตทักษยุทธชั้นฟ้าเข้าโจมตีทีเซียวเหยียนทำให้น้ำเลือดในร่างกายประทุขึ้นแต่เพราะสายโลหิตใหม่ของเซียวเหยียนที่มีสายโลหิตเจ้าจักรวาลยุทธทั้งของตระกูลเซียวตระกูลกู่แงหงและสายโลหิตมังกรทำให้เซียวเหยียนสามารถสกัดเคล็ดวิชาแปรโลหิตนี้ได้อย่างง่ายดายสร้างความประหลาดใจให้จอมฟ้าที่สี่ ต่อมาเซียวเหยียนเรียกใช้ยันตระกูลเซียวทำให้ยกระดับพลังมาถึงเซียนยุทธ9ดาว หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายเข้าแลกหมัดกันด้วยภูษาราชินีและขุดเกราะหงมังกรทำให้จอมฟ้าที่สี่ขาดทุนอย่างมาก จอมฟ้าที่สี่ใช้เคล็ดวิชาแปรโลหิตและดูดกลืนมหาโลหิต เพื่อดูดกลืนโลหิตจากคนที่ต่ำกว่าเซียนยุทธอีกทานโลหิตจากพื้นดินไหลรวมเข้าร่างจอมฟ้าที่สี่จนพลังยกระดับไปถึงยอดเซียนยุทธ3รอบบรรลุเทพตอนนี้เซียวเหยียนใช้เคล็ดวิชาอัคนี5ห่วงโดยใช้ไฟวิเศษ4ชนิดบวกกับไฟวิเศษเทียมจากเคล็ดวิชาเพลิงจำแลงอีก1ชนิดผนึกเป็นกงจักรอัคนี5สีจอมฟ้าที่สี่ตอบโต้ด้วยฝ่ามือปีศาจโลหิตพิฆาตและกาสาพัสปีกปีศาจโลหิตเซียวเหยียนโจมตีด้วยฝ่ามือมหาเทวะตามด้วยผนึกไฟวิเศษเป็นบัวเพลิงบรรลัยกันสี่สีทำให้จอมฟ้าที่สี่ บาดเจ็บสาหัสก่อนบีบสารหยกแล้วหลบหนีไป หลังจากนั้นเซียวเหยียนใช้กลยุทธ์หนึ่งชีวิตแลกหนึ่งชีวิตทำให้พันธมิตรผู้เข้าร่วมกับกองทัพพรรคสิงห์ยมโลกสังหารคนของพรรคสิงห์โลกเพื่อแลกกับชีวิตของตนเองเป็นกลยุทธ์ที่บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดเพราะนอกจากจะสามารถกำจัดคนของพรรคสิงห์ยมโลกแล้วยังก่อให้เกิดความแค้นระหว่างทั้งสองฝ่ายทำให้ในอนาคตจะกลับมาจับมือกันได้ยากสุดท้ายกองกำลังพรรคสิงห์ยมโลกล้มใต้ตาและแตกพ่ายในที่สุด